เทคนิคและวิธีการเล่น Chaugnar ฮีโร่ประเภท tank support ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเล่น เราต้องมาเรียนรู้ skill ต่างๆ ของ Chaugnar กันก่อนนะครับ จากการนำเสนอในวันนี้นะครับ ผมได้ทำการนำความคิดเห็นส่วนตัว ที่ผมรวบรวมมา ตลอดระยะเวลาที่ผมเล่น Chaugnar จนติดเม็ดเขียวอันดับที่ สาม นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเล่น เราต้องมาเรียนรู้ skill ต่างๆ ของ Chaugnar กันก่อนนะครับ โดยผมสรุปมาดังนี้ครับ โดย skill ที่หนึ่ง เป็นการปล่อยคลื่นพลังงานโจมตีไล่ศัตรูด้านหน้า พร้อมลดความเร็วลง
Oh my god!
โดย skill นี้จะ cooldown อยู่ประมาณ แปด วิใช้ mana หกสิบ skill นี้จะทำความเสียหายเวทร่วมด้วยนะครับ แล้วก็จะทำการลดความเร็วศัตรูลง skill นี้เป็นอีก skill หนึ่งนะครับที่ใช้หนี ใช้ slow ศัตรู หรือจะใช้ระหว่าง fight เพื่อให้เกิดความได้เปรียบอีกด้วยนะครับ ต่อมาเป็น skill ที่สอง โดย skill นี้จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูรอบตัวหากโจมตีศัตรูจะเพิ่มพลังโจมตี และลดความเสียหายที่ได้รับสูงสุดถึง สาม ครั้ง พร้อมลบสถานะผิดปกติที่ได้รับอีกด้วย จากนั้นจะต้านสถานะชั่วขณะ เท่าที่ผมดูมา skill นี้มันจะปล่อยออกมาอัตโนมัติทุกๆ หก วินาที skill นี้จะสร้างความเสียหายเวท และลดความเสียหายอีกด้วย ถือว่าเป็น skill ที่ใช้หนีก็ดีนะครับ เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทำให้ Chaugnar มีความพลิ้วมากด้วย จากที่ผมลองเล่นนะครับ เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทำให้ Chaugnar หลบ ซี ซี ได้นั่นเอง ต่อมาเรามาเริ่มดู skill ultimate กันเลยนะครับ โดย skill นี้จะทำการลบสถานะผิดปกติทั้งหมดให้แก่พันธมิตรทั้งหมดรอบตัว ก็แปลว่านะครับทุกคนตอนเราเข้า fight อยู่เนี่ย เพื่อนร่วมทีมเราเมื่อโดน ซี ซี อยู่ใน fight เราสามารถกด ultimate ทำการล้างสถานะ พร้อมกับเพิ่มโล่ให้เพื่อนร่วมทีมอีกด้วย จากนั้นจะได้รับเอฟเฟกต์ต้านสถานะรวมถึงได้รับโล่ดูดซับความเสียหายและวิ่งเร็วขึ้นนั่นเอง เหมือนที่ผมได้บอกไว้ ต่อไปเราไปดูการสาธิตกันเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลย
A few moments later.
นี่นะครับ เมื่อช้างถูก ซี ซี นะครับ สังเกตว่าถ้าแก๊กดึงนะครับ เราสามารถกด skill สองเพื่อล้าง ซี ซี ออกได้อย่างนี้เลยครับ ต่อมาสังเกตว่าแก๊กเรากำลังไล่เราสามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อทำการ slow แก๊กตามด้วยการวิ่งหนีและกด skill สองนะเพื่อจะทำการเพิ่มความเร็วแล้วลดสถานะ เป็นการทำให้เราสามารถหนีได้นั่นเองครับ ต่อมามาดูในการโจมตี สังเกตว่าเมื่อเราโจมตีปกติจะทำการโจมตีกายภาพ แต่เมื่อเมื่อใดที่เราใช้ skill สองจะทำการโจมตีความเสียหายเวทร่วมด้วยนั่นเอง ต่อมามาดูในด้าน ultimate สังเกตได้ว่าเมื่อเราโดน ซี ซี เราสามารถกดล้างออกได้ทันที เป็นการลบสถานะผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเรานั่นเอง ต่อมาเรามาดูการจับของอเล็กเตอร์นี่ครับ เราสามารถล้างออกได้อย่างนี้เหมือนกันครับ ต่อมามาดูวิธีล้างให้เพื่อนร่วมทีม ถ้าเพื่อนร่วมทีมอยู่กันแบบนี้นะครับ เมื่อโดน ซี ซี เข้ามา เราสามารถล้าง ซี ซี ให้เพื่อนร่วมทีมได้ทันทีครับ แล้วก็สามารถเพิ่มโล่ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฮีโร่ Chaugnar ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูตัวไหน คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมจะมาจัดให้ สำหรับ Chaugnar ในวันนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใน อี พี หน้า บ๊ายบาย